สวัสดีครับต้อนรับสู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผานะผมจบจาก University of Cambridge สาขา Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนถ้าผมสอบ IELTS ได้ 8 นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษนะ แต่ด้วยวิชามารต่างๆที่ผมสะสมมาในการสอบทั้งหมด 14 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน IELTS กับผมก็ add line ทักมาเลยนะครับ skill ละ 990 บาทเท่านั้น ลิงก์อยู่ใน description ด้านล่างนะเด้อ โอเค มาวันนี้นะครับ ผมจะมาอยู่ใน topic เรื่องของ Guide to 100% ในทุกสอบนะครับ วิธีเลย ผมมาพูดตรงๆเลย ก็คือเราจะต้อง don't give a fuck นะ don't give a fuck ยังไงโอเคฟังนะครับหลายคนคงตกใจ don't give a fuck คืออะไร คือไม่ต้องไปแคร์ที่อะไร ฟังโอเคเนาะหนึ่งเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำการบ้าน โอเค เฮ้ยหลายคนบอกเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไร Mr.Phoops เหี้ยอะไรเนี่ยเรื่องอะไรของมึง โอเค ฟังเห็นเนาะไม่ว่ามึงจะอยู่มัธยมนะครับ มหาลัยหรืออะไรก็ตามนะครับผม มันจะมีการบ้านที่มันไม่มีคะแนนถูกไหมยิ่งมัธยมเนี่ยไอ้พวกแบบมัธยมต้นมัธยมปลายมันจะมีการบ้านครูก็จะให้การบ้านเลขอังกฤษมาวันนี้ทำอันนี้อันนี้นะแล้วก็ส่งครูแล้วคุณครูก็จะตรวจแล้วก็ให้กลับมานะโดยที่ไม่มีคะแนนอะไรนะคะแนนจะอยู่ที่สอบอย่างเดียวถูกไหมไม่ต้องไปทำโอเคไหมที่ผมบอกเลยกูบอกตอนนี้เลยไม่ต้องไปทำหลายคนบอกเฮ้ยเหี้ยทำไมวะ พี่ภูบ้าไปแล้ว Mr.Phoops บ้าไปแล้วโอเคนะครับผมจะบอกว่าตอนที่ผมอยู่ year 12 year 13ม5ม6เนี่ยผมไม่เคยทำการบ้านคุณครูเลยนะที่เขาให้มานะครับ เพราะอะไรดูนะครับ สิ่งที่เราต้องการจริงๆ คือการเข้ามหาลัยถูกไหมสิ่งที่เราต้องการจริงคือการสอบได้คะแนนเยอะๆสูงๆ 100%เพราะฉะนั้นโฟกัสที่ตรงนั้นนะครับผมมี plan ของผมไว้แล้วว่าในการที่กูจะได้ 100%กูจะต้องทำ past paper ทั้งหมดวันละ 12 อัน วันละ 12 อันทุกวัน โอเคไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่กูทำคือกู plan ไว้เลยว่า past paper ทั้งหมดถูกแบ่งเป็นอย่างนี้ตึ๊ดๆวันนึงต้องทำวันละ 12 อัน เรียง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 ไป ก่อนวันสอบกูจะทำครบเสร็จ เพราะฉะนั้นเวลาทุกวินาทีทุกเวลาครับมีค่า เราต้องโฟกัสในสิ่งที่มันจะทำให้เราไปถึงเป้าหมาย ไม่ใช่การบ้านของคุณครู เพราะคุณครูส่วนใหญ่ที่ผมไม่ได้บอกคุณครูทุกคนนะครับติวเตอร์บางคนหรือคุณครูส่วนใหญ่เขาก็จะให้การบ้านแบบส่งๆอ่ะนะก็คือกูไม่ได้แคร์อะไรพวกมึงมากหรอกนะคุณยิ่งคุณครูในห้องนะครับคุณครูก็วันนี้ก็ทำนี้ไปแล้วกันมีอะไรให้เด็กทำหน่อยนะครับ แล้วพอเด็กไม่ทำก็ด่านะครับ นี่คือสิ่งที่คุณครูส่วนใหญ่บางครูบางคนก็ดีนะเนี่ยไม่มีดราม่านะแต่นะครับ แต่ผมไม่เคยกลัวว่าคุณครูจะด่านะครับ ช่างแม่งนะ don't give a fuck เลยเขาด่าเราโอเค เรายิ้มนะครับ ไม่ต้องไปแคร์นะครับ ไม่ต้องไปแบบเดือดร้อนนะโหยแค่โดนครูด่า ช่างแม่งโอเคไหมสิ่งที่คุณต้องทำคือต้องโฟกัสในสิ่งที่เราต้องทำจริงๆ เพื่อที่เราจะได้เข้ามหาลัยดีๆ หรือเราจะได้สอบได้ 100%นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าเราไปทำการบ้านคุณครูนะครับ ลองคิดดูลองคิดดูนะ พวกมึงลองคิดดูนะ อ่ะเอางี้แล้วกัน ถ้าเกิดเราสอบในห้องนะครับ มันจะมีคนได้คะแนนเยอะ คนได้คะแนนน้อย ถูกไหม มันเป็นอย่างนี้ทุกห้องนะ มันไม่มีใครทุกคนแม่งได้คะแนนเท่ากันหมด ถูกไหมมันต้องมีคนได้คะแนนเยอะ คนได้คะแนนน้อยนะครับ แปลกไหม แปลก ถูกไหมเพราะว่าอะไร เพราะคุณครูก็สอนเหมือนกันนะ ให้การบ้านให้การบ้านเดียวกัน งงไหมล่ะทำไมเด็กบางคนแม่งเก่งทำไมเด็กบางคนแม่งห่วยแตกทั้งที่ การบ้านมันก็เป็นการบ้านเดียวกัน โอเคไหมหลายคนบอกว่าคนโหคนห่วยเพราะแม่งไม่ทำการบ้านอ่ะมันบางทีอาจจะใช่ แต่ครับไม่ใช่ ครับสิ่งจริง ๆ แล้ว ถ้าเราอยากจะเป็นคน top ห้องนะไม่ใช่เป็นคนกลางๆห้อง เราต้องทำมากกว่าเพื่อน นะครับ เราต้องทำถ้ามึงอยากติด Cambridge มึงอยากเข้ามหาลัยดีมึงอยากได้100%มึงจะต้องทำมากกว่าเพื่อน สิ่งที่มึงต้องทำมากกว่าเพื่อนคือ ไม่ต้องไปสนใจ ที่คนอื่นเขาทำ ทำในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องทำเพื่อให้มันได้คะแนนเยอะที่สุด เข้าใจไหมครับ นี่คือเหตุผลที่กูไม่เคยทำการบ้านที่โรงเรียนนะครับ ตอนช่วงสอบเพราะมันไม่มีเวลานะ มันไม่มีเวลาทำจริงๆ แล้วการบ้านครูแม่งก็ติงตองกันบางทีนะ บางทีนะผม <laughs> บางทีแล้วมันแบบคือเรา plan ไว้อยู่แล้วเรามี plan ที่ดีกว่าคุณครูอยู่แล้วนะคุณครูไม่มีทางแคร์เราเท่าเราแคร์ตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรามี plan ที่ดีกว่า stick to that plan นะครับ ไม่ใช่แบบไม่ทำการบ้านเพื่อไปดูหนังไอ้เหี้ยอะไร นะอย่านะเหี้ยมึง plan ของมึงดีๆ แล้วมึงตั้งใจทำโฟกัสที่เป้าหมาย โอเคไหมโฟกัสที่เป้าหมายไม่ต้องไปแคร์ อย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่ไม่ต้องแคร์เลยก็คือ เพื่อน เพื่อนชวนไปเที่ยวนะครับ หรือเพื่อนตอนนั้นผมมีปัญหานิดนึงคือผมไปซ้อมดนตรีนะครับผมต้องไปแสดงดนตรีอะไรผมต้องเล่นไวโอลินแสดงดนตรีนะครับนี่คือปัญหาของจริงเลยนะคือกู ต้องไปเล่นดนตรีนะครับ แล้วกูจะสอบนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำก็คือผมจะต้องไม่ไปซ้อม นะแสดงก็ได้แต่กูไม่ซ้อม เพราะอะไรเพราะผมรู้ว่าการที่เราไปซ้อมมันเสียเวลานะครับ แล้วมันไม่ได้ทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการ เพราะฉะนั้น don't give a fuck ไม่ต้องไปแคร์นะครับ แคร์ในสิ่งที่มันสำคัญกับเรา ถ้าเราไม่โฟกัส เราไม่มีทางไปถึงเป้าหมายได้แน่นอน โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกเลยวันนี้นะครับ key takeaway คือ don't give a fuck ไม่ต้องไปสนใจ สนใจเป้าหมายของเรา โอเคไหมไม่ต้องไปสนใจสิ่ง <laughs> รอบตัวแบบโอ้โหไอ้เชี่ยแม่งเพื่อนไปเที่ยวชวนไปทำนู่นทำนี่เพื่อนชวนไปทำนี่โอ้ได้ตังค์นะ มึงบ้าปะเนี่ย มึงมีเป้าหมายทำโฟกัสในสิ่งที่มึงต้องทำเพื่อไปถึงเป้าหมาย เห็นไหม โอเค เพราะนั้นนี่แหละครับ Guide to 100% ในทุกสอบ plan ดีๆ stick to the plan focus นะครับ ถ้าเกิดวันนี้ จะต้องได้อะไรจากคลิปนี้นะ don't give a fuck focus ที่ตัวมึงเอง โฟกัสในสิ่งที่มันจะไปถึงเป้าหมายให้ได้โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS กับผมนะครับ add ไลน์ทักมาเลย 990 บาทเท่านั้น รับรองมึงไปถึง IELTS ผ่านแน่นอนนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่า ใครคิดว่าคลิปนี้ดีส่งให้เพื่อนนะครับ กดไลค์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง Mr.Phoops ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะตอนนี้ก็ 11,000 subscriber แล้ว เจอกันคลิปหน้า มีคลิปทุกวันนะเด้อ